รู้สึกดีใจที่เหมือนกับเว็บของเรามีประโยชน์ นอกจากนักเรียนของเราแล้วยังมีประโยชน์กับเพื่อนครูคนอื่นด้วยค่ะ 1 คือใช้สอนในห้องเรียน แล้วก็ 2 คือนักเรียนสามารถนำกลับไปทำการบ้านทำเป็นแบบฝึกหัด แล้วก็รวมถึงบางทีครูก็ให้ทำแบบทดสอบเก็บคะแนนในตัวเว็บเองเลย ค่ะก็สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวนิชาพรเจริญวานิชกูลนะคะ หรือว่าชื่อเล่นว่าครูเมย์ค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณครูดำรงตำแหน่งคศ1อยู่ที่โรงเรียนวัดป่าประดู่จังหวัดระยองนะคะ สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ค่ะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าก็เคยมีความคิดอยู่ว่าอยากจะมีเว็บไซต์เพื่อให้นักเรียนของตัวเองอะค่ะได้เข้าไปศึกษา เพราะบางทีเวลาเรียนมันอาจจะไม่ทัน แต่พอได้มาอบรมอะค่ะก็เลยเริ่มสร้างจากที่อบรมเลยค่ะ เน้นออกแบบให้ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ก็จะเน้นให้มีสีสันสดใสค่ะ แล้วก็ในตัวเว็บไซต์เนี่ยครูก็จะแบ่งเนื้อหาแบ่งเป็นชั้นเรียน แล้วก็จะมีรายวิชาแบ่งชัดเจน เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงได้ง่ายค่ะเขาจะได้เพลิดเพลินกับการเข้าไปเหมือนเข้าไปอยู่ในนั้นได้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นน่าจะเป็นการที่นักเรียนได้สามารถเข้าถึงได้ง่าย อย่างชื่อเว็บของครูเนี่ยพอนักเรียนพูดติดปากเนี่ยก็จะเข้าเว็บได้ง่ายขึ้นแล้วก็อีกอย่างรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เราตั้งเว็บได้แบบเกือบจะครบวงจร เพราะว่า 1 คือใช้สอนในห้องเรียน แล้วก็ 2 คือนักเรียนสามารถนำกลับไปทำการบ้านทำเป็นแบบฝึกหัด แล้วก็รวมถึงบางทีครูก็ให้ทำแบบทดสอบเก็บคะแนนในตัวเว็บเองเลยทำให้นักเรียนรู้สึกว่า รักคณิตศาสตร์มากขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ลืมทำการบ้านด้วย หลังจากที่ครูสร้างแล้วก็เผยแพร่ให้นักเรียนเนี่ยนะคะก็นักเรียนก็จะพูดติดปากเลยว่าอย่าลืมเข้าแมทครูเมย์นะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นผลตอบรับที่ดี แล้วก็ครูได้เผยแพร่ให้เพื่อนๆครูเองด้วยทั้งในโรงเรียนเดียวกันค่ะ แล้วก็ทั้งต่างโรงเรียนค่ะ ก็ รู้สึกว่าได้ผลตอบรับที่ดีเช่นกัน เพราะว่าเพื่อนๆครูก็บอกว่าเหมือนกับใช้เว็บของครูเมย์เนี่ยในการที่เอาไปสอนเด็กๆในโรงเรียนเขาด้วย เขาก็บอกว่าลดระยะเวลาในการทำสื่อของเขา รู้สึกดีใจที่เหมือนกับเว็บของเรามีประโยชน์ นอกจากนักเรียนของเราแล้วยังมีประโยชน์กับเพื่อนครูคนอื่นด้วยค่ะ สร้างสื่อเพิ่มเติมนะคะ ทั้งในรายวิชาเดิม แล้วก็อาจจะมีตัวผลงานครู แล้วก็ผลงานนักเรียนด้วยค่ะเหมือนกับเป็นแนวคิดให้คนอื่น แล้วก็อย่างผลงานของครูก็จะมีทั้งตัวสื่อของครูเอง เผยแพร่ให้ครูท่านอื่นสามารถดาวน์โหลดนำไปใช้ได้ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับคุณครูหลากหลายสาขาวิชา ครูที่สนใจอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะพัฒนาเว็บไซต์ตัวเองค่ะ แล้วก็อยากจะมีโดเมน .th เป็นของตัวเองนะคะ ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนของเราแล้ว ก็ยังเป็นประโยชน์กับนักเรียนคนอื่นๆด้วยค่ะ